Get ready for the
ในที่สุด เจอเพิ่มครับ เคโรโลซะด้วย ขยี้มัน ขยี้มัน ใช่ไหมครับ jin ครับ คุณกับผมต้องร่วมมือกันนะ jin จัดการเจ้า hwoarang ตัวดีตัวนี้ให้ได้ครับ เราต้องเก๊กแบบไม่ข้ามฉาก
邪魔するな。
นี่เพื่อบอกให้มันรู้ว่า don't get in my way เตะหน้าเลยครับเริ่มมาครับเตะหน้ามันรู้ เล่นล่างโอ้ยไปแล้วฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยฮึบเฮ้ย ฮึ่งฮึฮึฮึอุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อย่างนี้ก็จบสิครับเต็มเต็มอย่างนี้ ลืมไปถ้าเราเล่นโหดเดี๋ยวมันหนี โอ้ยอย่างนี้โดน combo ไม่มีหรอครับได้เลย กดดันด้วยกำแพงโอ้ยเอ้ยมันมีนี่หว่า combo เราก็มีนะครับ ทุกคนแบบใกล้ตายอยู่ เย็บ นี่
Round 3.
รูปโปรไฟล์ฝั่งมันน่ารักเหรออุ้ยอุ๊บอุ๊บเอ้ย สิ่งที่คุณขาดคือ เอ้ยมันแรงจังเลยอะแต่ละท่าเฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดทาง เตะเตะโอ้โหเกือบ โอ้ย เล่นกับคนมันตื่นเต้นนะ โอ้ย ไอ้นี่สนุก สู้ไอ้นี่สนุกมากนะ เห็นแล้วเมื่อกี้ผมเลดไดใส่มันอ่ะ โอ้ย สู้เงี้ยเราต้องเอาตัวที่เรามั่นใจที่สุดมาลุย มา jin เราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน ฮึบ
โอ้ย
โอ้ย
Round one.
เตะก่อนเลยเตะก่อน
Fight.
ฮึบนี่มุกนี้ใช้ได้ตลอด นี่เนี่ยเต็มเต็ม เล่นล่างเล่นล่างอีก yes perfect
Round two.
จ้า
Fight.
โอ้ย ฮึบเฮ้ยย่าฮึบฮึบ
<laughs>
หลบ โอ้อย่างนี้โดนแต่ว่าติดกำแพงครับโชคดีโชคดีก็แย่แล้ว เอ้ยแย่แล้ว โดนแล้วโอ้
Fight.
ฮึบ ชึบชึบ โอ้ยกระตุก กระตุกเหรอจุ๊บจุ๊บจุ๊บโดน โดนของจริงแล้ว yes
You win.
นี่คือความเจ๋ง ต่อเถอะเพื่อนเจอคู่ต่อสู้มันๆขนาดนี้
Ready for the next battle.
คือเขาก็มี combo นะแต่ตรงเกินไป คือเขาไม่มีท่ายุกยิกอะ สวัสดีครับทุกๆคน มาลุยกันต่อ
Round one. Fight.
หลบก่อน โดน ฮึดเฮ้อ <laughs> อย่าคิดว่าผมจะปล่อยให้คุณออกไปจากกำแพงนี้นะครับ โอ้ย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 โอเคโอเคโอเค เต็มโอ้ยนึกว่าเต็มเต็มโดนแล้ว ลบ โอ้ยเต็มเต็มอย่างนี้เรา โอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยนิดเดียวโอ้ย อย่างนี้ผมกลิ้งเลยไง
Fight.
ลบ เตะ เตะโอ้ยอย่างเงี้ยมันเตะต่อได้โอ้ยไม่ มันแรงเกินอะ combo มันอะมันเหมือน2เท่าของ combo ผมเลยนะ เราต้องสู้หลังจากไม่ไหวแล้ว <laughs> มัน combo มันแรงเกินไปไหมคุณคิดว่ามันแรงเกินไปเปล่าผมถามคุณเนี่ย ของผมนี่กว่าจะดู combo ของผมนะดูความแรงนะเท่านี้ เท่ากับท่าธรรมดามาเลยมั้งเพราะฉะนั้นเราต้องดุเราต้องดุเราต้องดุ เราต้องดุ เราต้องดุ Comeback is real.
Round four.
Comeback.
Fight.
Comeback. ไม่รู้จักจำ Is comeback is real คุณจะกิน perfect ผมก็จริงนะ แต่มันยังไม่จบ หัวมง Yes ดีเลย
You win.
ตัวตลก เดินไปแบบเท่ๆ
Get ready for the next
ผมบอกแล้วว่า jin เป็นตัวที่ combo เบามาก hwoarang เหรออยากให้ผมลองได้ แต่ทีละตัวนะ hwoarang ที่ผมก็ชอบอยู่เอาตรงๆผมก็ชอบท่าของมันอยู่ แต่ combo มันเกินไปอ่ะผมบอกเลยความแรงของมันเกินไปอ่ะเกินไปมากอ่ะ ที่มันชนะคนอื่นมาได้นี่เพราะมันใช้แต่ท่าอย่างเงี้ยแน่ๆเลย
Round one.
ต้องใช้เทคนิคครับ
Fight.
ลบ อุ้ยอย่างนี้โดนเต็มๆเอ้ย เฮ้ย แวก combo ล่างมาแล้ว อุ้ย อุ้ย เอ้ยไม่มันดันเตะใส่เราผมกำลังจะเลดได้ใส่มันเลยอะ หน่อยนะ เตะ เตะ รู้สึกว่ามันจะอ่อนซ้อมกำแพงนะ Yes ต่อยท้องปิ้ว
Round three. Fight.
มันจะตอดล่างเราเกินไปแล้วหัวมงเล่นล่างเตะ เฮ้อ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  ฮึบ เออ อึบ แย่แล้ว yes เหยียบมันนี่แน่
Round four. Fight.
ลบ เฮ้ยเฮ้อ เล่น ลบนี่จังหวะลบ Yes โอ้ย ผมลองเล่น stream บ้างเหรอ ต่อสิครับ สวัสดีครับคุณมาร์คครับ มันจริงๆอ่ะ กี่ครั้งอ่ะคุณจะสั้นกับผมกี่ครั้งอ่ะคุณพลอตเตอร์ครับ
Round 1.
มา
Fight.
เริ่มด้วยเตะอุ๊ย เอ้ย โอ้ แรงไปไหม อุ้ย โอ้ตายแหง
Round 2. Fight.
ค้างค้างค้าง นี่ไหน เออ เฮ้ยลงโดนเบาๆ เอ้ย เออ yes โอ้ย
Round 3.
หาสโตนเหรอ ต้องดูก่อนนะ วันนี้ขอเป็นยำไอ้นี่ก่อน เออเออเออ เออเออเออ โอ้โห เอ้ย ตาย โอ้โห รู้เลยอ่ะ โดนเคาน์เตอร์อย่างนั้นอ่ะ โดนเตะเคาน์เตอร์หลักทีนอนเลยครับ เอ้ย combo บ้าบอ ไม่แรงเท่าไหร่ ไม่มีทางหรอก เฮ้ยแกมันทำไมมันต้องโดนเตะทุกทีด้วย แล้วมันก็เหยียบเราอีกนั่งเขาเราอีกหน่อยแน่เป็นท่าที่ทุเรศว่า เฮ้ย มันสวยจะมันสุดแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆชัยชนะมีแน่นอนใจเย็นๆ หน่อยแน่เจ้ากบ <coughs> ฮ่า มา
Round one. Fight.
<laughs> เริ่มได้เตะ ดู combo มันดิ จะเฮ้ยทำท่าฟลามิงโก้ ตอนนี้แหละ ผมรู้แล้วต้องทำไง โอ้ยตายสิอย่างนี้ ผมไม่น่าเลยอ่ะผมไม่น่าแบบว่าขยบยกยึกอะไรมันเลยอ่ะ ลบ ผมว่าต้องเพิ่มท่าพิเศษเข้ามาครับ ท่านี้ yes เราโดนแบบเคาน์เตอร์ เราก็เกือบเหมือนกัน โอ้ ชีฟมูฟแรงเกิน เลิกเล่น ไอ้ท่าแรงๆอย่างเงี้ย เล็กกระตุก โอ้โห ท่ามันกดง่ายอ่ะมันกดถอยหลัง X มันก็ได้แล้วไอ้ท่านั้นน่ะ ของผมมันต้องกดเดินหน้าลงเฉียงหน้าและสามเหลี่ยม นี่แน่ มันเริ่มได้แล้วอ่ะ ผมรู้แล้วท่าไหนช่วยได้ yes เกือบ โอ้ย เอ้ยมันแค่กดถอยหลัง X เองอะ อย่าประมาทนะ ฮึบ ฮึบ โอ้โดนได้ไงโอ้ยยังรอดอยู่ มันเล่นล่างสกปรก ผมแพ้ 3-0 เลยครั้งเนี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลยนะเรา ไม่อยากมองหน้ามันแล้วต่อ
Get ready for the next
ลูกเตะมันแรงลูกเตะมันแรงเกินกว่าท่าของผมแทบทุกท่าโดน combo ของมันคือแบบ เกือบครึ่งหลอดอะ แล้วมันกดง่ายไง start up ท่ามันกดง่ายดูท่าดูจาก rage art ของมันดูจาก rage drive ของมันและดู rage drive ของผม มันต้องกดอย่างนี้จริงๆนะ หน่อยแน่ไม่ข้ามฉากผมก็จะไม่ข้ามครับ
邪魔するな。
ไม่เป็นไรฝึกฝนครับอย่างที่บอกมัน ไม่เสียอะไรนี่ ฮึบ ฮึบนี่เริ่มเล่นแบบ mix up mix up Mix up ฮ่า
Round two.
โอ้
Fight.
ฮึบ Mix up นี่ ผมไม่เหมือนคุณ นี่ผมไม่เหมือนคุณ ผมมา throw เขาเรียกอะไรนะ throw block เก่ง
Fight.
ชิงเตะก่อน เออ วิ่งไป วิ่งไปจับ มันไม่ยอมแล้วนี่ฮึบฮึบหลบ ไอ้ combo แรง ไอ้คนเร็ว โอ้ยไม่ อย่างนี้เรามีสิทธิ์ตายครับ ยิง อือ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 มันไม่ตายหรอกผมรู้เดสโต หลบได้นี่แน่ รู้ รู้ เกือบตาย เกือบตาย
待っていろ。
ตอนนี้เราพัฒนานะ
Get ready for the next battle.
เราไม่ยอมละเราจะใช้ทุกอย่างที่มี เอามาจัดการมันครับเราจะใช้ทุกอย่างท่าจับท่าทุ่มท่าล่างท่าอะไร combo เราจะใช้ทุกอย่าง เราไม่ยอมนะ ให้เจ้ายิ้มเยาะตัวนี้มันมาชนะเราได้ ผมก็จะได้ฝึกด้วยไง
Round one.
เริ่มมาด้วยอะไรดีถอยก่อนแล้วกัน ฮึบเฮ้ย ฮึบฮึบ โดน Perfect สวัสดีครับพี่เอ็น
Fight.
หลบก่อน หลบ ฮึบโอ้โห โอ้โหเคาน์เตอร์ เกือบครับเกือบ เอ้ยไม่โดน ไม่หมด ถ้าเราสแปมท่านี้ล่ะถ้าเราสแปมล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ขอบคุณมาผู้ follow นะครับ เตะเลยผมรู้แล้วมันต้องบุกแล้ว โอ้ยดู combo ไปนะดู combo ไปนะดูความแรง ตายเถอะ <laughs> อย่าคิดว่าการสแปมท่ามันจะทำอะไรกับผมได้นะครับ หลบ ฮึบฮึบเอ้ย อุ้ย ไม่โดนแน่นอน สองครั้งแล้วนะที่แบบว่าฉาก slow motion อย่างนี้ เนี่ย